สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Soraya ถิรัศมี มาจากโรงเรียนฟ้าแดดสูงยางวิทยาคาร กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ
อันเสือละว่ามาสวยอำนวยอวยพรไหว้สะท้อนทั่วเมืองฟ้า ที่ มหาเมืองสวง องค์ทั้งปวงอมรินทร์อินทา สัพพมวลนานาประสิทธิพรมงคลชัย เอกลา รุ่งเรืองสดใส ไพรีเพไทย มงคลชัยเจริญ สามประพรสุขไทยสรรเสริญ เชิญบันเทิงสวัสดี มีชัยมงคล